มาทำความรู้จักความสูงสำหรับการบินโดรนกันครับ ในโลกของการบินเนี่ยเรามีการเรียกความสูงหลายแบบ อย่างแรกที่อยากจะให้รู้จักก็คือ AGL หรือว่า above ground level อันเนี้ยจะเป็นความสูงที่จุดที่โดรนของเราบินอยู่นับจากพื้นดิน โดรนของเราขึ้นจากพื้นดิน แล้วก็บินสูงขึ้นไปเท่าไหร่ นั่นคือ above ground level อันที่2ครับก็คือ MSL หรือ mean sea level อันนี้จะเป็นความสูงเหนือระดับน้ำทะเล แต่ไม่ใช่น้ำทะเลที่ออกไปที่ชายหาดแล้วเห็นว่าน้ำทะเลเท่าไหร่แล้วนับจากตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเขาจะเป็นค่าความสูงเฉลี่ยจากระดับน้ำทะเลปานกลางครับ ในแต่ละพื้นที่ก็จะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลที่แตกต่างกัน ทีนี้เองเนี่ยความสูง 2 อันนี้ต่างกันยังไงครับ สมมุติว่าถ้าเราอยู่บนพื้นดินนะฮะอยู่บนเขา ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 500 เมตร เราเอาโดรนขึ้นบินขึ้นไปอีก 100 เมตร เวลาที่เราเรียกความสูงนะครับ ถ้าเรียกเป็น AGL ก็คือความสูง 100 เมตร above ground level เนาะ สูงเหนือพื้นดิน แต่ถ้านับเป็น mean sea level นะครับ MSL เนี่ย ความสูงของโดรนของเราจะกลายเป็น 600 เมตร เพราะอะไร เพราะว่าจุดที่เราอยู่มี 500 เมตร จากระดับน้ำทะเลแล้ว บวกไปอีก 100 เมตรนะครับ ก็จะเป็น 600 เมตร โดยปกติครับ MSL หรือว่า mean sea level เนี่ย เราจะใช้ในการอ้างอิงเมื่อเราทำการบินร่วมกับอากาศยานอื่น ๆ หรือการใช้ห้วงอากาศให้ทุกคนเนี่ยเรียกเป็นความสูงเดียวกัน ไม่งั้นต่างคนต่างนับความสูงของตัวเองเนี่ยมันก็จะคุยกันลำบาก อีกความสูงหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือความสูงเหนือจุดขึ้นบินครับ อันนี้เองเนี่ยพิเศษเฉพาะตัวโดรนนะ เพราะว่าตัวโดรนของเราครับเวลาที่ขึ้นบิน โดยเฉพาะโดรนของ DJI เนี่ยเขาจะนับเลขศูนย์ที่ความสูงจุดที่เขา take off อย่างเช่นถ้าบอกว่าเราขึ้นจากตึกชั้น 5 ดาดฟ้าตึก ดาดฟ้าตึกชั้น 5 นั่นก็คือความสูงที่ศูนย์ของตัวโดรนของเรานะครับ อันนี้ก็อย่าสับสนนะฮะ เท่ากับว่าเรามี 3 ความสูงครับ มี above ground level นะครับ นับจากพื้นดินสูงขึ้นไป mean sea level ก็คือนับความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง และอันสุดท้ายก็คือความสูงจากจุดขึ้นบิน อันเนี้ยโชว์อยู่ในตัวรีโมทของเราครับ